สวัสดีค่ะพี่ช่างพี่ช่างจรวดค่ะ
สวัสดีครับผมช่างจรวดแล้วก็โจพารวยแล้วก็ เอฟ ซี โจพารวยด้วยครับผม
ค่ะ โอ้โหลาวเมื่อวานนี้เข้าอีกแล้วค่ะพี่ <laughs> สุดยอดมาก เข้าเข้าตรงๆเลยออกตรงๆเลยเนาะ
ครับ ครับตรงๆเกือบแตกสามตัวถ้าเก้าแปดศูนย์นี่เต็มประตูหรือไม่ก็หนึ่งสี่แปดศูนย์นี่ก็บนล่างอีกแต่เป็นเจ็ดสี่แปดศูนย์เมื่อวาน
เมื่อวาน เลขออกนะคะสามหก
วันที่ยี่สิบ ครับ
สามหกเจ็ดสี่แปดศูนย์สองตัวคือเจ็ดสี่แล้วค่ะ ปรากฏว่าเข้าแปดศูนย์ศูนย์ตรงๆเลยแล้วค่ะเลขหลวงพ่อแล้วก็เกือบแตกสามตัวอย่างว่า
ครับ ครับผม
อันนี้เก้าแปดศูนย์ถ้าเป็นสี่แปดศูนย์โอ้ทำไมไม่ออกเก้าแปดศูนย์เนาะเก้าแปดศูนย์ได้ตรงๆเนาะนะ
จะได้ ครับ
ก็ถือว่าสำเร็จมา
ใช่ครับ
คือเข้าเอามาสามงวดก็แตกสามงวดเลย หมายความว่าคือ
ครับแต่เท่ากับ
คือว่ารอบที่สองเนี่ย อันรอบที่สองทางช่องโจพารวย เอามาเนี่ยเป็นรอบที่ห้าสิบสามเอ้ยยี่สิบสามทับสามก็แตกที่แปดศูนย์แล้วค่ะพี่เนาะเข้าเลขแปดศูนย์
ใช่ครับยี่สิบสามทับสาม
จ้ะเข้า
ยี่สิบสามทับหนึ่งแตกห้าสอง
จ้ะ
ยี่สิบสามทับสองแตกสามห้ากับศูนย์เก้า
จ้ะ
ยี่สิบสามทับสามแตกที่แปดศูนย์
อ่ะต่อไปก็จะเป็น
ครับอันนี้เป็นซองซองใหม่
ต่อไปก็จะเป็นยี่สิบสามทับสี่เนาะค่ะ
ทับสี่ใช่ต่อไปซองที่ยี่สิบสามทับสี่
ยี่สิบสาม
ครับเรามาลุ้นกันว่ามันจะแตกตัวไหนอีกตัวไหนที่ออกแล้วตัวไหนที่ยังไม่ออก
ทับสี่ นะ จ้ะ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยโห
ครับ
เข้าตั้งแต่เอา
บุญสัมพันธ์กันกับช่องโจพารวย
ตั้งแต่เอามานี่โอ้ย <laughs> เข้าดีมากๆเลยนะพี่ช่างนะ
เข้าได้เข้าดี ครับเข้าได้เข้าดี
<laughs>
อย่างนี้มีกำลังใจ
มีกำลังใจคนไปเอาด้วยเนาะ
มีกำลังใจกดไปเอาด้วยครับ
จ้ะอย่าลืมนะใครมีโชคมีลาภกับพี่ช่างนะคะอย่าลืมน้ำจิตน้ำใจเนาะค่าซองด้วยซองละล้านซองละล้านนี่โอ้สุดยอดมากปังปังปัง
ครับ ครับ
ไป
เฮงๆปังๆครับ
ไปแล้วต้องไปเอาอีกนะคะต้องกลับไปเอาอีก
ไปแล้วต้องไปเอา <laughs> ไปแล้วต้องไปเอาอีก เอฟซีเรียกร้องทุกทุกทุกซอง
เป็น เป็นเป็นงวดที่ที่แบบโอ้สุดยอดสุดยอดแบบ
ครับ
เข้าทุกงวดบางงวดก็บนล่างอย่างเงี้ยเนาะถ้างวดไหนบนล่างนี่กำไรสุดๆเลยนะพี่เนาะ
ครับ โอ้สุดครับใช่ครับ
ใคร
ถือว่า
ใครอยากได้ก็โทรหาพี่ช่างได้เลยเด้อ
ครับถ้าใครอยากร่วมบุญด้วยร่วมบุญกฐินด้วยก็โทรหาได้ครับ
จ้ะกฐินวันไหนครับพี่
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ห้าวันทันที่หกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะกฐินกับพี่ช่างจรวด
ใช่ ครับ
เสริมบุญเสริมบุญเนาะ
ครับเติมบุญเสริมบุญไปคนละเล็กคนละน้อย
แล้ว จ้ะ
ตามกำลังเราเลยครับ
หนึ่งสองสาม
ผมก็ทำทุกรอบ
จ้ะ อ่ะพี่ช่างพูดเลยจ้ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย นั่นล่ะใบที่สี่อยู่ไหนเนาะ
ครับ
อืม
ต้องเอาข้อมูลเก่ามา
เอาข้อมูลมาใช่เอามาให้
ให้เอฟ ซีดู เทียบ
กางให้ดู กางให้ดูเดี๋ยวอย่าว่าขี้โมนะไม่ได้ขี้โมเด้อ
ครับ ครับ
อย่าขี้คุยเฉยๆ <laughs> ไม่ได้ขี้โมนะ นี่ค่ะ
คุยกันภาษาเพื่อนบ้านครับ
จ้ะ ของพี่ช่างจรวดอันนี้คือ รอบที่หกนะ
รอบที่หกแล้วเนาะ
แล้วที่เจ็ดที่เจ็ดแล้วนะพี่เห็นไหม
ที่เจ็ดเพราะว่าเอามาช่วงแรกเอามาไม่เอามาครั้งแรกเราเราได้ ได้รอบที่สามเอามามันเป็นวันที่หก
อันนี้
ที่หก
จ้ะ
ที่แปดที่สิบที่สิบสามที่สิบห้า ที่สิบเจ็ด ที่ยี่สิบ เราเราเรา
เจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้วเนาะ
ซื้อมาเจ็ดซื้อซื้อมาเจ็ดครั้งแล้วครับเราซื้อมาเจ็ดครั้งเข้าทั้งเจ็ดครั้ง
อ๋ออันนี้เป็นรอบที่เจ็ดแล้วไงเขียนผิดเจ็ดเด้อ
ครับ
ไปเขียนเป็นหกอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่เราเราน่ะซื้อเลขนี้มาเจ็ดครั้งแล้ว
จ้ะ
คือว่าแตก แตกบนล่างสองรอบ มีแตกบนล่างสองรอบมีแตกหกสี่เก้าอะไร ห้าหกนั้นแตกหกห้าหกกับเก้าสี่แล้วรอบที่ผ่านมา วันที่ อะไรนะสิบเจ็ดอะไรนะที่แตก ศูนย์เก้าอ่ะ
วันที่แตกศูนย์เก้าเดี๋ยวนะ
แตกศูนย์เก้าสามห้า
ศูนย์เก้าสามห้ารอบที่หกเลยค่ะรอบที่หก
เราลองเรียงดู ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
รอบที่หก
รอบรอบกับรอบที่เจ็ดแตกแปดศูนย์
จ้ะ รอบที่เจ็ด
ต่อไปเราจะเข้าสู่รอบที่แปดคือซองที่ยี่สิบสามทับสี่
จ้ะ
เนาะยี่สิบสามทับสี่
ใช่ อันนี้รอบที่เจ็ด
สิบห้าสิบเจ็ดที่สิบ
เขียนผิด
ครับ ไม่ไม่ที่ที่ปล่อยเนี่ยที่จะปล่อยเนี่ยที่จะเน้นตัวเนี้ยคือรอบที่แปด
ใช่ค่ะ
อ่ารอบที่แปดอ่าโอเคตรงกัน
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราเอา
คือเขียนผิดเมื่อวานนี้รอบเมื่อวานนี้เป็นรอบของ
ที่เจ็ด
อ่าวันที่เจ็ดเนาะค่ะแอดเขียนผิด
รอบ
เนี่ย
รอบรอบงวดงวดที่เจ็ด
จ้ะ
เป็นรอบของงวดงวดที่เจ็ด
อันนี้ก็
แต่แตกครับ
เข้าทุกงวด ไม่นับหลงค่ะ <laughs> นับไม่หลงเพราะว่าทำสถิติไว้ด้วยนะคะนี่
เข้าทุกงวด
นี่
ครับก็คือว่าเข้าเจ็ดงวดติด แล้วก็ ถูกเก้ารอบ
จ้ะ
มันในงวดมีงวดแตกสองรอบสองสองครั้งอ่ะก็ก็คือนับเท่ากับเจ็ดแต่เก้าเข้าเก้าครั้ง
จ้ะ
คือเจ็ดงวดเข้าเก้าครั้ง
จ้ะ
ครับ
อันนี้คือ
ต่อไปก็ถือว่าได้เกินมาสอง
อันนี้คือ จ้ะอันนี้คืองวดของเมื่อวานเมื่อวานวันที่ยี่สิบตุลาเนาะค่ะเป็นงวดที่เจ็ดเนาะค่ะแอดเขียนเป็นหกซ้ำกัน
ครับงวดที่เจ็ด
ก็คือเข้าที่แปดศูนย์เนาะค่ะเลขให้มาเก้าแปดศูนย์เข้าแปดศูนย์เนาะค่ะแล้วก็งวดที่หกเข้าบนล่างเนาะค่ะเข้าเก้าศูนย์แล้วก็ห้าสามด้วยเนาะ
ไม่ใช่ครับ ครับ ครับถูกเข้าบนล่าง ครับ
แล้วก็รอบ
งวดที่ห้าเข้าห้าสอง
รอบที่ห้าเนาะค่ะเข้าที่ห้าสองเนาะค่ะรอบที่ห้าเข้าห้าสอง
ครับ
แล้วก็รอบวันที่สี่รอบที่สี่งวดที่สี่เข้าบนล่างหกห้ากับเก้าสี่เนาะค่ะ
งวดที่สี่ เข้าบนล่าง ใช่
แล้วก็
งวดที่สาม
งวดที่สามเข้าที่แปดหนึ่งเนาะค่ะ
เข้าที่แปดหนึ่ง
เข้าที่แปดหนึ่ง ก็คือเป็นตัวนี้ที่ตัดออกมา แล้วก็งวดของอ่า
ครับ งวดที่สอง
งวดที่สองเนาะค่ะเข้าที่หกสี่เนาะค่ะ
เข้าที่หกสี่ถูกกลับ
จ้ะแล้วงวดที่หนึ่งเข้าที่
เข้าหนึ่งเจ็ด
เข้าที่เลขหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ งวดที่หนึ่งเข้าหนึ่งเจ็ด
ครับ อันนี้ดู
จ้ะ
ครับก็มีสถิติให้ดูแล้วก็ดูวันเวลาขึ้นแล้วก็ถ้านั้น เอฟ ซี ก็ย้อนคลิปดูได้ตามวันเวลาที่ลงไว้
เพราะว่าแอดเพราะว่าทางช่องโจพารวยจะทำสถิติไว้นะคะทุกใบ ใบเก่าก็จะเก็บไว้รันกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ช่างเนาะ จะได้ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเออ มันเข้ายังไงบ้างแต่มีคนเรียกร้องตามเยอะนะช่วงนี้ ตามเลขลาวเยอะลงหรือยังลงหรือยัง <laughs> มันก็เลขเลขเดิมนั่นแหละ <laughs> อย่าว่าเออเดี๋ยวกำลังจะลงง่ายใจเย็นๆคุณแม่สวนะสว ค่ะ อ่ะ งวดนี้ เอาสัญญาณนะคะเดี๋ยวเด้อ สัญญาณไม่ค่อยเสถียรนะคะเดี๋ยวเด้อ ขอสลับสัญญาณแป๊บหนึ่ง สัญญาณไม่เสถียร ค่ะพี่ช่าง เดี๋ยวนะ สลับสัญญาณแล้ว สัญญาณไม่เสถียร หืม สัญญาณหมุนติ้วเลยนะคะสัญญาณ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่ช่างเอา ฮัลโหลค่ะ
ครับ
สัญญาณไม่เส
พอดีนักข่าวช่องแปดนักข่าวช่องแปดโทรมา
อ๋อไม่น่าล่ะสัญญาณไม่เสถียรเลยเมื่อกี้
ครับครับนักข่าวไม่พอพอถ้าเราเรา ทำในโทรไลน์ปุ๊บถ้ามีโทรศัพท์โทรมามันจะตัดเราโดยอัตโนมัติ
โอ้ค่ะ
บางบางบางทีที่ถ้าถ่ายกับไอ้ โทรผมอยู่บางทีอยู่ เอฟ ซี โทรมามันก็จะตัดอัตโนมัติคือเราเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มันจะตัดโดยโดยสัญญาณเลยเพราะว่า
อ๋อได้ค่ะ
เราจะตัดไลน์อัตโนมัติใช่เอาตรงไหนเริ่มกี้
อ่ะ ตามต่อเลยค่ะตามต่องวดที่แปดนะคะเป็น อ่า วันพุธนะคะตามต่อวันพุธต่อวันที่ยี่สิบสอง สองตุลา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อัดคลิปยังนะเริ่มเริ่มอัดยัง
อ๋อ อัดอัดอัดต่อค่ะไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อค่ะไม่ได้ไม่ได้อัด
ตอนตอนนี้อัดยัง อ๋อไม่ได้ตัดเออว่าได้ได้ได้โอเคโอเคครับผม
ค่ะ จ้ะ ต่อเลยเนาะค่ะ
ครับเอาเริ่มเลยครับต่อเลยก็คือต่อ วันที่
ยี่สิบสองค่ะ
เก้าเริ่มเอ่อสองสองที่ยี่สิบสามทับสี่ วันที่ยี่สิบสอง
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เอฟซี มาทำความเข้าใจก่อนนิดนึงเนาะว่า เลขที่ออกไปแล้วมีตามที่ออกมาก็คือในซองนี้มันออกห้าซองไปแล้ว แล้วก็ออก ศูนย์เก้าออกสามห้า แล้วออกแปดศูนย์นี่เราก็มาเริ่มใหม่ตั้งหลักใหม่อีกที่
ยี่สิบ
เขียนเขียนโจบเขียนเก้าแปดศูนย์เลย
ยี่สิบสามทับสี่เนาะค่ะเป็นงวดที่ยี่สิบสามทับสี่ซองละล้านเนาะค่ะ
ยี่สิบสามทับสี่ ครับ ตรงละล้าน
ซองละล้าน
เป็นรอบรอบที่แปดที่ ช่องโจเรือมา
งวดที่รอบที่แปดจ้ะซองละล้าน
เอฟซี ยัง ครับเป็นรอบที่แปด ครับ
สำหรับผู้ที่ติดตามก็
คือเป็นรอบที่แปด
มีโชคมีลาภโชคดีกันไปตามๆกันเนาะค่ะเนาะ ใครที่ติดตามตลอด
ครับ
มี
ครับ
คุณแม่ท่านนั้นท่านติดตามประจำมาลงหรือยังโจลงหรือยัง <laughs> เออเมื่อวานก็ ไม่เต็มร้อยด้วย โจพารวยไม่เต็มร้อยไม่สมประกอบด้วย
อืม
<laughs> ก็เลยเออเอาลงแล้วลงกันว่ะ อ่ะ
ครับ
อ่ะเก้าแปดศูนย์
เอาตั้งตั้งใหม่ที่ที่ที่เก้าแปดศูนย์
จ้ะพี่
แล้วตั้งเก้าแปด
จ้ะ
แล้วตั้งแปดศูนย์
จ้ะ
ครับ แล้วก็ตั้งหนึ่งสี่
ค่ะ
โจนับดูได้กี่ตัวแล้วนี่
อ่าสามตัวค่ะ
ไม่ใช่มีมีเก้าแปดแปดศูนย์
ค่ะ หนึ่งสี่
แล้วก็ แล้วก็เก้าศูนย์อีกตัวหนึ่ง
เก้าศูนย์อีกตัวหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่เพราะมันมันอยู่ในกลุ่มเลขสามตัวที่เราตีตีออกมา
จ้ะ
ตีตีเลขออกมาครับ
แล้วก็
คือปกติอาจารย์จะให้แค่แค่สามตัวชุดหนึ่งสองตัวชุดหนึ่งแล้วก็สามตัวชุดหนึ่งแล้วก็คือเท่ากับ
จ้ะ
สามหาง สามตัวน่ะสองหางสองตัวอีกสองหางเรามาตีตีเลขให้ให้ได้เล่นขึ้นนะ
จ้ะ
เพื่อเพื่อกันครับทีนี้ก็ เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้กี่ตัวแล้วแถวบน
บนได้สี่ตัวห้าตัวกับสามตัว
มันมันเออเนาะมันมีมันมีเก้าแปดมีเก้าศูนย์
มี หนึ่งสี่
มีมีแปดศูนย์เออมีแปดศูนย์หนึ่งสี่แล้วรวมทั้งสามตัวได้ตกห้าห้าใช่ไหมเนาะ
ใช่จ้ะ
ตกห้า
ค่ะ
อ่าต่อไปเอาต่อไปเราเริ่มมาที่ใหม่แถวที่สอง ห้าสองสาม ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
สองสามเนาะ
สองสามจ้ะ
แล้วก็หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
ครับ แล้วทีนี้เราตัวกลับตัวกลับเรายังไม่เพิ่งกลับเนาะ ไว้ให้ เอฟ ซี ก่อน
กลับไปก่อนแล้วพี่
ตัวที่หก
กลับไป
หกกลับหัวเราตัดเลยตัดเลยไหมกลับให้เขาเลยเนาะ
กลับไปเลยเนาะ เพราะว่า
กลับกลับเลยเดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี เผื่อออกแตกถ้าได้สองรอบก็ถือว่าคุ้มได้ได้สองสองรอบงวดนี้ได้สองรอบก็คุ้มก็คือหกแปดศูนย์
มัน จ้ะ จ้ะ
แล้วก็หกแปด
จ้ะ
หกศูนย์
จ้ะ
แล้วเก้าเจ็ด
ค่ะ
ครับมีแค่นี้เลยครับทีนี้เรา เลขที่ออกไปแล้วก็มีเดี๋ยวนับหนึ่งใหม่ได้มีห้าสองออกไปแล้ว มีสามห้าเก้าศูนย์แปดศูนย์ออก
ห้าสอง
ภายภายภายในสามงวดที่เรามาสองที่สาออกไปแล้วสี่ตัว
ใช่ค่ะพี่
ทีนี้ เออทีนี้เราก็ว่า ถ้าเรามาชอบตอนนั้นมันออกล่างแล้วออกบน แล้วก็ออกบนล่าง คือแรกมันมาห้าสองแล้วก็มันก็กระโดดไปเป็นศูนย์เก้าและสามห้าแล้วมันก็มาศูนย์แปด ถ้าชอบเป็นการส่วนตัวเป็นความที่เป็นเราเน้นนะนี่อาจจะชอบไม่เหมือนกันหรือ เอฟ ซี อาจจะชอบแถวอื่นแต่ถ้าผมชอบ ผมไม่เขียนแถวล่างห้าสามสองมีสิทธิ์มา ห้าสามสองกับหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดเนี่ยแหละมีมีสิทธิ์มาอันนี้มีสิทธิ์เป็นเป็นความ ชอบส่วนตัวหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่อยาก แสดงความคิดเห็น มาในช่องโจพารวยคือใครเข้ามารับชมคลิปของคุณโจพารวยแล้วช่างจรวดก็คือ ขอหนึ่งกำลังใจกดไลค์ สองกด คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาว่าชอบเลขไหน มาเข้ามาแสดงความคิดเห็นถามช่าง ว่าชอบเลขไหนเพิ่มเติมไหมหรือว่า กดแชร์หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ แล้วก็ท่านก็จะโชคดีไปเรื่อยๆแสดงความคิดเห็นมาได้แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย ครับตัวเลขก็จะผมก็ ทำหน้าที่เป็นคนไปหาตัวเลขจากพระอาจารย์มาให้ทุกงวดทุกงวดทุกรอบ ก็อยากให้คือให้เข้าทุกรอบทุกรอบคือมันเป็นหน้าที่ที่เรา อยากเป็นสะพานบุญอยากไปให้เลขนั้นเข้าทุกรอบครับแต่ขอหนึ่งกำลังใจให้กดไลค์ช่องโจพารวยด้วยแล้วคุณโจพารวย
ค่ะค่ะขอบขอบคุณมากค่ะพี่ช่าง <laughs> ที่พูดให้ค่ะ
เออกด ใช่ใช่พูดพูดให้คือกดถ้าดูช่างจรวดแล้ว ผมไม่ขออะไรมากมายคือผมก็อยากทำหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆเป็นสะพานบุญแล้วก็ ขอแค่กดไลค์ให้ช่องโจพารวยแล้วก็กดแสดงอยากให้แสดงความคิดเห็นมาเยอะๆครับมาถามไถ่กันได้แสดงความคิดเห็นมา แล้วก็ผมก็จะแสดงความดีใจไปด้วยถ้าท่านคืออยากให้ถูก ถูกทุกรอบทุกรอบยิ่งดียิ่งถ้าบนล่างยิ่งดีแตกสามตัวก็ยิ่งดีแต่ว่า อยากให้ท่านมารับชมแล้วก็กดติดตามถ้าท่านมีเพื่อนก็ให้กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดของเลขของพระอาจารย์จากฝั่งลาว เพราะเลขนี้กว่าจะได้มาบางทีใช้ความพยายาม
ไม่ไม่ได้ง่ายเนาะ
ตื่นแต่เช้าตีสี่ขับรถไปเอาครับ เป็น
อ่า
เป็นเลขที่แบบตั้งใจไปเอามาให้
ไปเอาถึงฝั่งลาว
เอฟ ซี มากๆครับ
หนึ่งก็หนึ่งค่าน้ำมันรถ <laughs> สองใส่ซอง
ค่าน้ำมันนี่ไปกลับเนี่ยประมาณพันห้าถึงเกือบสองพันไป คือน้ำมันรถพร้อมค่าอาหารเดินทางไปกลับผมตีสองพันทุกรอบ ค่าซองอยู่ที่พันห้าก็เป็นสามพันห้า ขับรถข้ามเข้าไปด่านไปกลับ มีด่านเข้าไปแล้วก็ข้ามไปสองสามด่าน ก็ตกประมาณเกือบเกือบพันก็ทีไปกลับอยู่ประมาณ สี่พันห้าไม่ขาดไม่เกินอยู่ประมาณเนี้ยสี่พันถึงไม่เกินห้าพันครับ ก็ถือว่าไปได้บุญถวายพระอาจารย์ด้วยท่านก็อยู่ในป่า ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มีแต่โซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้เฟืนต้ม กาน้ำร้อน
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นความพยายามของพี่ช่างนะ
คือ
พี่พี่ช่างจรวดต้องยกความดีให้พี่ช่างด้วยนะคะ
ครับเป็นความ
เพราะว่า
ครับเป็นเป็นความเพียร
ถ้าไม่มีพี่ช่างไปเอามันก็ไม่ได้แนวทางตัวเลขมาเนอะพี่ช่างเนาะ
ไม่ได้ถ้าผมไม่ไปเอาหนึ่งท่านก็ คือเหมือนท่านพระอาจารย์ท่านเอ็นดูผมด้วยหนึ่งด้วยความซื่อสัตย์ ผมผมมีความซื่อสัตย์ให้ต่อท่านเออท่านว่าผมนัดลงไปไหนผมก็จะไปวันนั้นแล้วก็ จะมีของซื้อสังฆทานซื้ออะไรไปให้ท่าน คือทุกรอบที่ผมลงไปก็จะมีซื้อนม น้ำเป็นแพ็คไป ครับ เป็นเครื่องสังฆทานด้วยหลายอย่างก็ เอาไปเสร็จ เอฟ ซี ท่านไหนที่ร่วมบุญมาก็จับใส่ซองให้ท่าน พร้อมกับค่าซองแต่ถ้าไม่ได้เรียกร้องค่าซองอะไรก็เขียนว่าเป็นซองละล้านแต่ ตีเงินไทยประมาณพันห้าแต่ผมก็ใส่ตามนั้นแหละคือเป็นมงคลว่า ซองละล้านล้านหนึ่งก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาทก็ใส่ไปตามนั้น แล้วท่านก็จะสวด <coughs> ทำพิธีให้เรา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ให้มาก็จะให้พระอาจารย์สวดทำบุญให้เราแบบ สวดมนต์ให้เราเจริญเจริญในหน้าที่การงานหมดไข้หมดทุกข์หมดโศกเจริญพรให้เราคือ เป็นการพรมน้ำมนต์ให้เราแบบ คือทุกคนที่ร่วมบุญมาผมจะให้ถวายพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะสวดให้เรา ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป คือว่าเป็นเป็นสะพานบุญที่ดีอะผมว่าผมทำหน้าที่นี้มาประมาณหนึ่งปีหนึ่งจากที่เอาเลขมาก็คือว่า เลขก็เข้าดีเข้าตลอด ก็คือว่าเป็นบุญของแต่ละท่านที่ได้รับชมคลิปนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วก็ ให้รักและดูของช่องโจพารวย และก็ช่างจรวดเหมือนเปรียบเสมือนลูกเสมือนหลานเนาะ
จ้ะ
ติดตามกันไปเยอะๆแล้วก็ดูแลกันถามไถ่กันครับ คอมเมนต์มา อยากให้คอมเมนต์มาทุกคนเนาะ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่ก็
ค่ะ
คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ให้ช่องโจพารวยให้คนดูเยอะๆจะได้ เลขยิ่งถูกเยอะคน คือเข้าเยอะเราก็ได้บุญเยอะไปด้วยกันครับ
ค่ะ ก็กราบขอบคุณพี่ช่างจรวดมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางด้วยความอ่ามุมานะบากบั่น <laughs> ซื่อตรงต่อเวลาอีก
ครับ ครับซื่อตรง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้ว
ใช้เวลาวันหนึ่งไป ก็พระอาจารย์ท่านชอบผมว่า เป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงและจริงใจครับ
จ้ะ ค่ะ
อาจารย์เลยให้เลขมาถ้าถ้าเราไม่มีความสัตย์ท่านจะไม่ให้เลข <laughs> อันดับแรกเลยความซื่อสัตย์ซื่อตรงและจริงใจสำคัญมาก
จ้ะ
อยู่ที่ไหนก็ถ้าเรามีความจริง ผมก็ต้องซื่อสัตย์หนึ่งเราต้องจริงใจกับคนดูว่าเราเออเลขเราเอามาแบบนี้นะว่าอย่างนี้เราได้เลขมาประมาณนี้ พระอาจารย์ท่านให้เลขมาแค่สาม สามตัวเนี่ยสองหางสองตัวหางแต่ว่าเรามาขยายเพื่อให้ ลดความเสี่ยงลง ครับ พอขยายมาก็ถูกโจพารวยจับไปขยายแถวล่างยังถูกออกบนล่างผมยัง
ก็
โอ้ปาฏิหาริย์
ก็ก็ถือว่า
เก้าสี่หกห้าเนี่ย ครับ
ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่เนาะเจ็ดงวดก็เข้าเจ็ดงวดเนาะค่ะทางช่องเอามาเจ็ดงวดเข้าทั้งเจ็ดงวดเลยแล้วก็บนล่าง
ครับ เขา เขาตั้งเจ็ดงวดแล้วได้เก้า เก้าครั้ง
<laughs> ในเก้าครั้งเจ็ดงวดเก้าครั้งก็คือบนล่างเนาะค่ะพี่เนาะ
บนล่างก็แตกบนล่างด้วยก็เก้างวด
<laughs> ค่ะ
เอามาเจ็ดงวดแต่เลขเข้าเก้าครั้ง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยก็อย่าลืมเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนเนาะอย่าร่วมอ่าอย่าลืมเนาะค่ะอย่าลืมอ่า
ครับ ครับ ครับ
ค่าซองด้วยนะคะค่าซองแล้วก็ค่าน้ำมันรถพี่ช่างด้วยเนาะ
ใช่ค่าน้ำมันรถอันนี้ไปจริงไปน้ำมันรถคือ ทุกรอบ <laughs> ไม่เกินไปกับค่ากินประมาณ สองพัน อันนี้ก็คือ
จ้ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านนะขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านที่โอนมาไม่ได้ออกนามเนาะ คนละร้อยสองร้อยมาร่วมร่วมกันก็ผมก็จะเก็บสะสมไว้แล้วก็ เป็นค่าน้ำมันรถด้วยแล้วใส่ซองพระอาจารย์ด้วยแล้วก็ถวายท่านด้วยก็ขอบคุณขอบคุณโจพารวยด้วยที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันขอบคุณ เอฟ ซี คุณแม่ ที่ได้ร่วมบุญด้วยก็คือว่า
ค่ะ
ขอให้ผลบุญที่ได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ครั้งนี้ก็ให้ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจนให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นครับคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่ได้ทำบุญกับพระอาจารย์แล้วก็ช่างจรวดเป็นสะพานบุญยินดีเป็นสะพานบุญอย่างยิ่งด้วยความจริงใจครับแล้วก็ติดตามช่องโจพารวยไปนานๆแสนนานแล้วก็กดถูกใจด้วยแล้วก็ติดตามดูคลิปไปทุกรอบทุกรอบครับผม
ค่ะกราบขอบคุณพี่ช่างมากค่ะพี่ช่างขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ครับเฮงๆปังๆครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ
ก็พี่ช่างจรวดก็สละเวลาเนาะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี ของช่องโจพารวยแนวทางตามต่อนะคะแล้วก็ สำเร็จด้วยดีเนาะแอดก็ดีใจมากๆเลยแปดงวดแล้วนะคะงวดนี้งวดที่แปดแล้วก็เจ็ดงวดเข้าเก้างวดนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาถือว่าประสบความสำเร็จมากๆอย่าลืมพี่ช่างด้วยนะคะ อย่าลืมร่วมค่าน้ำมันรถนะคะใคร ได้มากได้น้อยไม่ว่านะคะคนละนิดละหน่อยคนละห้าละสิบเนาะค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่าซองละล้านเนาะแล้วก็ ค่าผ่านด่าน <laughs> ต้องขับรถเข้าไปนะคะไม่งั้นช้ามากๆเลยไปไปจะช้ามาก อันนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะด้วยความปรารถนาดีจากพี่ช่างจรวดคุณธีรธรนะคะชื่อธีรธรถ้าเป็นชื่ออื่นนี่ไม่ใช่เด้อคุณพ่อคุณแม่เอา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะคะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ น้ำจิตน้ำใจให้กับพี่ช่างเนาะค่ะมีบางท่านบางคนเพิ่นบอกว่าอันนั้นโอนไปแล้วเด้อกับน้องเพิ่นว่าอย่างเงี้ยโอนไปแล้วนะเพิ่นว่าโอ้กกราบขอบพระคุณมากๆเนาะค่ะที่คอมเมนต์มาใต้คลิปเพิ่นว่าอย่างเงี้ย ก็ขอให้มีโชคมีลาภต่อโชคหมานต่อให้ได้หลายๆได้เยอะๆเนาะค่ะ ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยทุกคนทุกท่าน กราบขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์และเข้ามารับชมนะคะ ใครเข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ถูกสลากกินแบ่งไทยด้วยรัฐรัฐบาลใดรางวัลที่หนึ่งนะคะข้ามโขงไปลาวก็ขอให้แตกสามตัวสองตัว เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ